โดนครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ โดนโดนครับโดน เห็นตัวครับ ก็จะออกหมายตกปลานะครับดูท้องฟ้าครับ <laughs> ดูท้องฟ้าที่เห็น จะได้ไปนั่งนั่งหลบฝนหรือไปนั่งตกปลาไม่รู้ครับแต่แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคครับไปก่อน ไปก่อนค่อยว่ากันบรรยากาศสวยงามครับสวยไหมครับเหมือนกับอะไรนะ ทะเลหมอกตอนเช้าเนาะแต่ที่ไหนได้ <laughs> ลองลองดูครับว่าหมายจะเป็นยังไง วันนี้ลองไปดูดูท้องฟ้าครับ น่าจะลงเม็ดแล้วจุดที่จะไป ก็ไปข้างหน้าครับที่จะ แต่รู้สึกว่า อ๋อในในกล้องกับใน ในอะไรนะเขาเรียกว่า ในภายนอกครับข้างนอก จะบรรยากาศต่างกัน view สวยไหมครับบ้านครับ เหมือน view สวยนะ <laughs> เหมือนภูเขาเลยครับเหมือนภูเขาแต่ที่ไหนได้อันนั้นคือครึ้มฝนนะครับ ข้างหน้าคือครึ้มฝน หมายตกปลาไปครับเจอกันที่หมายครับ ก็ ยังไม่ถึงที่หมายนะครับก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ก็มืดมาตอนนี้ก็ เฮ้ยลงแล้วครับก็ไม่ธรรมดาครับลงแรงด้วย ก็ไม่รู้ว่า จะไปรอฝนที่หมายดูหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องไปไปก่อนครับไปให้ถึงที่ก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง อาจจะได้นั่งตกหรือว่าอาจจะได้นั่งรถกลับ ก็ค่อยว่ากันครับเพราะช่วงนี้ก็ เดี๋ยวขับรถเดินทางกันครับ
ไหนอะ
ไม่เห็นหน้าเลย
ไม่ซูม หนูยังไม่รู้เลยมันอยู่ตรงจุดไหนนี่
แท็กเตอร์ป่ะวะ หัวเหมือนแท็กเตอร์เลย
ฮะ ลูก ตัวใหญ่มากเลยว่ะเนี่ย
หายัง
ปลาอะไรเนี่ย โอ้ไปโอ้ตัวใหญ่มากเลย
ต้องใช้ต้องหาที่ตัวนี้แหละนะ เออเปิดหมายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวใคร
อ๋อ มาหาปลาดุกอยู่ หาปลาเปอเปอร์ทำไมอ่ะหนูง่วงนอนเหรอ โอ้ไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ไหวหนูนอนตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวแม่พาไปนอน
กินลึกเดี๋ยวที่เอาขึ้นไปปอดกระโปง
ตัวใหญ่มากเลยเหรอ
ตัวใหญ่ อะไรเยอะ ดู
โอ้ยตัวใหญ่
เปอร์เปอร์เปอร์ไม่นะเปอร์
ไม่เอานะลูก
เปอร์เดี๋ยวโดนเงี้ยงมัน
เปอร์ออกมาโอ้ยตัวใหญ่อ่ะ ปลาอะไรเนี่ยปลาดุกอะไรเนี่ย
ปลาดุก
ปลาดุกอะไรอ่ะ
ดูอีกต่อไม่รู้ดู
ทำไมตัวใหญ่จังเลยอ่ะ
ปลาดุก ปลาดุกไม่รู้ปลาดุกไซส์ไหน ใหญ่อยู่ ตัวแรกยังไม่ได้เปิดกล้องเลยตัวแรกโดนแล้ว สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับกับช่องคนบ้าเย่อ fishing นะครับก็ วันนี้เจอกันที่หมายใหม่นะเป็นหมายหมายคลองนะครับก็ฝายน้ำล้น เห็นไหมครับนั่นนั่นคือฝายน้ำล้น ที่เราเป็นหมายใหม่นะครับก็บรรยากาศก็ สวยนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทีนะครับเพราะก็ที่ออกมาเมื่อกี้ที่ฝนฝนตกนะครับ ก็มาถึงตอนนี้ก็นั่งพักกินข้าวอะไรเสร็จก็ตอนนี้ก็ หยุดแล้วนะฝนหยุดแล้วก็มีโอกาสได้จะนั่งตกปลานะครับก็ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับครับบรรยากาศรอบๆนะนี่คือทางเข้านะครับมันเละครับเมื่อกี้ถอยเข้ามาตรงตรงนั้นนะครับถอยลองถอยดูมันเละครับมันรถเกือบตกคลองลงไปตรงนู้นครับก็สไลด์ลงไปแต่ว่ายังพอดีมันไม่ตกครับก็เลยขึ้นมาได้นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ครึ้มๆแต่ว่าก็ฝนหยุดผ่านไปแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นครับเมื่อกี้ก็ ลองเทสดูก็ปลาดุกนะครับได้มาตัวหนึ่งครับก็ไซส์ก็เขื่องๆเท่าแขนครับก็ตอนนี้ก็ไปดู ตกปลาเลยครับเนี่ยบรรยากาศสวยครับเป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับก็เดี๋ยวไปดูตกปลากันตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ระยะที่ผมใช้นะครับก็เป็น ระยะสามหกนะครับตก ไม่ตายนะครับก็ ถนัดอยู่ไม่ตายครับ <laughs> ก็เลยตกไม่ตาย ก็บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ครับมีปลาขึ้นนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าก็มี ปลาดุกมาตัวแล้วก็เดี๋ยวรอรอดูอีกทีครับว่าจะมีตัวขึ้นหรือเปล่าครับไปเลยครับตกปลากันมาดูกันครับว่า จะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าว่าตัวแรกตอนประเดิมที่ยังไม่ได้ถ่ายนะครับก็ลงไปแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีตัวเพิ่มไหม จะได้เห็น action คันที่สวยไหมวันนี้ โดนกิ่งไม้ ไม่กิ่งไม้เลยกิ่งไม้เก่า
ปลาอะไรอ่ะ มาแล้ว กระโดดลงมาเองเลย ไหน
ใหญ่อยู่นะ ใหญ่อยู่
ไหนดูที่โชว์
เงียบเหมือนปลาไม่เข้าครับ สงสัยวันนี้จะ น่าจะพอแค่นี้มั้งครับดูท่าแล้ว ไม่มีปลาเข้าเลย หมายสวยนะครับ ปลาขึ้นดีแต่ปลาไม่เข้าเหยื่อ นะครับ ปลาขึ้นนะครับ เข้าเหยื่อแต่มันไม่กิน ไม่เข้าใจ โดนครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วครับปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ โดนโดนครับโดน ยังเห็นตัวครับยังเห็นตัว โอ้ยกุ้งครับกุ้ง โอ้ โดนกุ้งครับ โอ้ย โอ้ยครับมันสุดยอด ดูกุ้งครับ นี่มันนี่มันกุ้งครับดูครับ เห็นไหมครับ โอ้ตัวมันแอบเลยดูกล้าม โอ้ยกล้ามกล้ามเกือบเท่านิ้วก้อยครับ ดูดิ ใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีกอะ กล้ามกุ้งโอ้ย สุดแล้วครับ ได้กุ้งแล้ว แต่ แต่ไม่โดนปากครับโดนกล้ามขึ้นมา โดนกล้ามกุ้งขึ้นมา โอเคครับก็ถือว่าได้ตัวครับ สุดยอด ไอ้กุ้งตัวนึง ไปแล้วครับลง ลงไปเลย เจอเจอกุ้งแม่น้ำตัวนึงครับ คุ้มแล้วครับวันนี้ครับ ครับผมก็ วันนี้ก็คงสิ้นสุดการตกปลาของผมเพียงเท่านี้ครับ เพราะวันนี้ก็ มืดไม่ใช่มืดเลยเนาะสี่โมงแล้วก็คงต้อง ส่งผลงานกันครับ วันนี้ก็มาดูผลงานกัน ว่าได้ปลาเยอะน้อยขนาดไหนครับ นี่อะครับวันนี้ วันนี้ก็ได้ปลาดุกอีกตัว ไซส์สักโลครึ่งหรือสอง โลครึ่งครับ ประมาณโดยประมาณ แล้วก็ยี่สกแว้นอีก สามสี่ตัวครับ แล้วก็ปลาตะเพียนตัว สองตัว แล้วทีแรกครับได้กุ้งแม่น้ำด้วยครับ ตัวหนึ่ง ก็ตัวไซส์สวยอยู่ครับ ไซส์โตอยู่ ก็อย่าลืมครับฝากผลงานด้วยนะครับ วันนี้อาจจะไม่มี อะไรนะเขาเรียกว่า การวัดวัดปลาให้เห็นนะครับ เพราะว่ามันช่วงปิดกล้อง ช่วงปิดกล้องมันจะปลาจะกินครับ แต่ว่า ตอนเปิดกล้องแล้วปลา ปลาไม่กินครับ ก็เลยไม่รู้จะเอาตอนไหนให้ดูครับ ก็ อย่าลืมครับฝากติดตามผลงานด้วยครับ คนบ้าเย่อ fishing นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ผลงานก็ประมาณนี้ครับ ก็ ก็พอได้กินอยู่ครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเจอกันหมายหน้าครับ